เสียงปรบมือต้อนรับการแสดง ดังๆเลยครับ ขอให้ถูกหวยนะครับ
พระหัตถ์ขวาทรงจักร พระหัตถ์ซ้ายทรงตรีศูล เสด็จประทับเหนือมยุราปักษาหรือนกยูง ถ้าหากทุกท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญร่วมสนุกสนานไปกับพวกเรา
ท่านสื่อมวลชนนะครับ ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับพี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลกทุกท่านและ นะครับวันนี้เองนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่ทาง จังหวัดพิษณุโลกนะครับโดย ทางท่านนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกนะครับ ร่วมกับชมรมผู้ประกอบการ ค้าอาหารจังหวัดพิษณุโลกนะครับและทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็น สมาคมท่องเที่ยว นะครับของจังหวัดพิษณุโลกนะครับโดยพี่พีนะครับทีมงาน ผู้ประกอบการนะครับ รวมถึง สปอนเซอร์ทุกรายนะครับเนื่องจาก ประการแรกนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้เองเนี่ยนะครับในเรื่องเดือนเมษายนเนี้ยเป็นเดือนของเทศกาลสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ของไทยนะครับก็มีส่วนเกี่ยวข้องเนื่องจากว่า ได้รับร่วมที่จะเป็น ขบวนในการที่จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับเป็นขบวนใน สิบหก จังหวัดที่จะต้อง แสดงนะครับที่กรุงเทพนะครับให้กับทูตนะครับทูตที่ประจำอยู่ประเทศไทยนะครับที่กรุงเทพนะครับซึ่งอันเนี้ยก็ถือว่าเป็น สิบหก จังหวัดนำร่องที่จังหวัดพิษณุโลกได้รับมีส่วนร่วมได้รับเกียรติให้เข้าไปมีส่วนร่วมนะครับ อย่างดีนะครับก็พิษณุโลกของเราให้มีความสุขต่อไปครับการค้าอาหารจังหวัดพิษณุโลกที่
ก็อย่างที่ท่านประธานได้กล่าวเมื่อสักครู่ว่าช่วงเดือนเมษายนนี้เป็นฤดูการจัดกิจกรรม ของจังหวัดพิษณุโลกสองงานใหญ่ นั่นก็คืองานบวงสรวงศาลหลักเมือง และงานสงกรานต์ของจังหวัดพิษณุโลก ลักษณะของการสมโภชศาลหลักเมืองก็ว่ามีกิจกรรมต่างๆมากมายมาสมโภชนะคะ มีการแสดง มีพิธีเปิดนะคะ แล้วก็สุดท้ายคือวันที่แปดนี่ก็จะเป็นวันที่มีการบวงสรวงนะคะ แล้วก็เวียนเทียนเฉลิมฉลองศาลหลักเมืองด้วยศาลหลักเมือง การแสดงมรสพสมโภชรำวงพื้นบ้าน นั้นแสดงพิธีบวงสรวงสมโภชแล้ว ในงานของการบวงสรวงศาลหลักเมือง ที่เวียนเทียนเนี่ยก็เป็นเวียนเทียนสมโภชนะคะ ก็ถ้า ท่านอยากจะมาร่วมเวียนเทียนในศาลหลักเมืองก็สามารถมาร่วมได้ ฉลองการได้รับเป็นรางวัลยูเนสโกนะคะ ที่เป็นมรดกโลกของสงกรานต์ประเทศไทยเนี่ย นโยบายของรัฐบาลก็อยากจะให้ ทุกภาคส่วน ทุกท้องถิ่น ได้ยกระดับการจัดงานสงกรานต์ให้เป็นงานส่งเสริมงานท่องเที่ยว
ในส่วนของชมรมผู้ประกอบการค้าอาหารนะคะ เราก็มีหน้าที่คัดสรรร้านอาหาร ที่ดีในจังหวัดนะคะ ที่ผ่านมาตรฐาน Clean Food Food Test นะคะ แต่ละร้าน ที่จะมาออกงานกับเรานะคะ ก็จะมีความตั้งใจนะคะ ที่ว่าจะมาออกร้านโดยการได้ จัดแต่งร้านให้สวยงามให้ดูดี การจำหน่ายอาหาร ทุกร้านจะมีตัวอย่างอาหารพร้อมกับ ราคาที่จำหน่ายเพื่อให้ผู้ บริโภคที่เข้ามาชิมช็อปนะคะว่าได้ตัดสินใจว่าอาหารชนิดนั้นเหมาะสมกับราคาที่เราวางขายไหมนะคะ มีเจ้าหน้าที่จากสาธารณสุขพิษณุโลกเรานะคะ ออกตรวจอาหารทุกวันค่ะ ก็อยากจะเชิญพิษณุโลกเรา ไม่แพ้จังหวัดใดๆในประเทศเลยนะคะ
ของการตีกันเนี่ย มันต้องมีนะฮะอยากจะฝากไปยังท่านนายกแล้วก็ผู้ที่จัดงาน เรากรุณาเขียนป้ายใหญ่ๆไว้ ใครที่ทะเลาะ ในการจัดงานในครั้งนี้หรือว่าตีกันจะมีโทษปรับสองแสนบาทหรือว่าปรับยังไงเอาเขียนป้ายใหญ่ๆไว้เลยให้เขากลัว ขู่ไว้นะฮะถ้าเราไม่ขู่ มันก็จะเสียงานนะฮะอันนี้ฝากไว้แล้วก็ในจังหวัดพิษณุโลกตอนนี้เราก็ทราบดีว่ามีนักท่องเที่ยวจาก ต่างประเทศมานะฮะ ผมก็เคยคุยไว้เคยบอกไว้ว่าควรจะมีภาษาจีนภาษาอังกฤษสงกรานต์ภาษาจีนสงกรานต์ภาษาอังกฤษที่จะให้นักท่องเที่ยวเขารู้ว่าเอองานนี้คืองานอะไรไม่ใช่มีแต่ภาษาไทยนะฮะฝากไว้ขอบพระคุณมากครับผมดอกรักเมืองสองแควครับ
ผมสุรเชษฐ์มังกรจากททบห้าและข่าวยามเช้านะฮะ เอ่อคืองี้ฮะ เมื่อวานนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินท่านมาที่บางระกำ มีอยู่คำหนึ่งที่ท่านพูดกับประชาชนว่า จังหวัดพิษณุโลกเป็นจังหวัดที่อยู่ในแผนของการปรับจาก จังหวัดท่องเที่ยวเมืองรองให้เป็นท่องเที่ยวเมืองหลัก ถ้าปรับได้ปั๊บเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คืองบประมาณก็จะมาช่วยพวกเราด้วยการจัดงานของเราตอนนี้กำลังยกแล้วก็อัปเดตเข้ามาสู่ สงกรานต์ที่เป็น มรดกทางวัฒนธรรมครับแล้วก็ทางเทศบาลจัดเมื่อสักครู่ได้ยินท่านนายกพูดเนี่ยผมคิดว่าลงตัวดีที่สุดแล้วเพราะว่าอย่างเช่นงานประเพณีวัฒนธรรมไปอยู่ที่วัดวัดราชเลยนะ และที่วัดใหญ่วัดหลวงพ่อชินราชตรงนี้ก็เป็นเรื่องของมหกรรมอาหารและความบันเทิงร่วมสมัยอันนี้เห็นด้วยจริงๆแล้วก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ได้ทำงานกันเพราะทำอย่างเต็มที่ทุกจังหวัดเขาก็จัดเหมือนเรานะบางจังหวัดไม่มีสถานที่จัดงานแบบนี้เขาก็ดูกล่อยๆไปแต่ปีนี้ทุกจังหวัดจัดหมดเพราะเป็นนโยบายรัฐนะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าถนนการเล่นน้ำของเราปีนี้ ผมทำข่าวทุกปีเนี่ยจะรู้ว่าไฮไลท์ของข่าวจะมาอยู่เรื่องของถนนเล่นน้ำ เราจะใช้ชื่อถนนอย่างไรให้มันเป็นเอกลักษณ์ไปเลยเมื่อก่อนเราใช้คำว่าถนนกล้วยตากใช่ไหม เราใช้ถนนกล้วยตากหรือจะเปลี่ยนเป็นถนนข้าวอะไรก็ตามแต่ แต่สิ่งหนึ่งที่ห่วงก็คือ เรื่องของการตีกันที่อาหลวงรักบอกเนี่ยการประสานงานกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายของตำรวจ อาจจะมีการตั้งเป็นกองกองในการเป็นระยะระยะ นะมีเจ้าหน้าที่คอยหมุนเวียนสับเปลี่ยนกันมีอะไรก็แจ้งเหตุกันอะไรได้เพราะตอนนั้นเองเนี่ยที่มีปัญหาส่วนใหญ่ก็ตีกันและมีเหตุยิงกันด้วยตอนนั้นผมจำได้ประมาณ สี่ถึงห้า เคสที่ผ่านมาและมีบาดเจ็บเกือบถึงชีวิตด้วยนะอันนี้คือการป้องกันเพราะปีนี้มีเห็นว่ามีดีเจมาสแครชแผ่นด้วยเนี่ยยิ่งจะมีเด็กๆเยาวชนมาเที่ยวกันเยอะมากยิ่งมากยิ่งดีเป็นการส่งเสริมนะ แต่สิ่งหนึ่งที่มันเป็นอุปสรรคของคนที่มาเที่ยวสงกรานต์ที่พิษณุโลกจริงๆเลยก็คือ ตอนนี้ทุกคนมีโทรศัพท์มือถือหมดทุกคนเล่นน้ำทุกคนมีซองใส่กันน้ำ แต่ปัญหาที่เกิดอย่างปีที่แล้วเนี่ย ทุกคนจะบ่นเสียงเดียวกันบอกว่า ทั้งสัญญาณอินเทอร์เน็ต เอ ไอ เอส True แล้วก็ทางด้านของ ดี แท็ก ไม่สามารถที่จะใช้ในงานได้ มันจะไม่เสถียรเลยเพราะว่าคนเป็นหมื่นคนเป็นพันมาอยู่รวมกันบนถนนเส้นเดียวเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ขอให้ทางจังหวัดช่วย แจ้งแล้วอ๋อทาง True ทาง เอ ไอ เอส ทาง ดี แท็ก ช่วยปล่อยสัญญาณให้เราหน่อยได้ไหมเดี๋ยวปีใหม่แบบไทยๆสักปีหนึ่งเนี่ยให้เร่งหน่อยฮะเพราะว่าจริงๆปีที่แล้วเนี่ยอย่างผมส่งข่าว ผมส่งข่าวภาพออกทางไลน์ ใช้เวลาเกือบชั่วโมงกว่ากว่าจะส่งออกอากาศได้ผมบอกโอ้โหต้องกลับมาหาสาม พี บี หา เอ ไอ เอส ดี แท็ก นี่ไม่ได้เลยนะฮะมันเป็นปัญหาของการ ดำเนินงานอาจจะเป็นสิ่งที่ไกลตัว แต่เราหารู้ไหมว่าการแชร์ภาพออกไป การส่งภาพออกไปของคนที่มาเที่ยวเนี่ย นั่นแหละคือการประชาสัมพันธ์ ขยะ ขยะที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในถนนเองเนี่ยผมอยากจะให้มีการ จัดเป็นโซนทิ้งขยะ อย่างมหกรรมอาหารก็มีโซนทิ้งขยะให้เห็นชัดนิดนึงเพราะว่าการจัดงานอย่างเช่นเมื่องานง่วนง่วนเซลที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาคือขยะ
ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ ทางตอนนี้มีต้นโพนะครับ ก็ขนาดใหญ่แล้วก็กิ่งมันพาดไปที่วิหารหลวงพ่อทองดำแล้วแล้วทีนี้ซึ่งผม กังวลนะครับว่าในช่วง ที่ในช่วงเล่นน้ำสงกรานต์มักจะมีฝนฟ้าคะนองกันเป็นประจำนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นไม่ได้นะครับ อยากให้ทางเทศบาลนครจัดกำลังนะครับ เข้าไปตัด ตัดแต่งกิ่งอะไรที่มันล่อแหลมไม่ให้โบราณสถานในในพื้นที่ที่เราจะจัดงานเยอะแล้วก็ ในพื้นที่ของโบราณสถานนะได้รับความเสียหายนะครับ ฝากทางเทศบาลนครด้วยนะครับขอบคุณครับ
อาจเป็นประเด็นที่เราอาจจะ ไม่ได้มองข้ามไปเดี๋ยวเพราะยิ่งเรื่องสัญญาณโทรศัพท์นะครับซึ่งคนใช้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เองเนี่ยทางฝ่ายจัดนะครับยังไงท่านจดไว้แล้วก็เดี๋ยวเราก็คงจะต้องหาทางที่จะ จัดการกับปัญหาเหล่านี้ให้ได้นะครับแล้วก็ผมมองว่าทุกความคิดเห็นนะครับที่พวกเราช่วยกันคิดช่วยกันทำนะครับในการที่จะจัดงานเนี่ยถือว่าเป็นประโยชน์นะครับต่อส่วนรวมของจังหวัดพิษณุโลกของเรานะครับและถ้าท่านพี่น้องประชาชนหรืออะไรนะครับเห็นว่าก่อนจะจัดเนี่ยมันดูแล้วน่าจะมีปัญหาเพิ่มเติมเนี่ยท่านก็บอกทางเทศบาลได้นะครับท่านนายกท่านพร้อมเต็มที่อยู่แล้วนะครับ
เราก็ได้คุยกันมาเฉพาะในส่วนกลางเมืองเราใช้กำลังเจ้าหน้าที่ประมาณห้าสิบนาย กล้องวงจรปิดติดประมาณหกสิบตัวนะคะในช่วงถนน ของของคนเล่นน้ำนะคะแล้วกำลังเจ้าหน้าที่เนี่ยมีอยู่ทุกจุดมีอยู่ทุกจุด ก็เราเชื่อว่า จากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย เอาอยู่นะคะเอาอยู่แต่ปีนี้พอเพิ่มกิจกรรมตรงนี้อย่างคุณวิเชษฐ์ว่า ก็อาจจะ มีความสนุกสนานมากเกิดขึ้นเนี่ยก็เดี๋ยวต้องคอยดูเป็นกรณีพิเศษนะคะเรื่อง
สำหรับทุกคนนะคะที่จะมาร่วมฟัง เพลงนะ
ไก่ย่างตายายพิษณุโลกค่ะ ตัวนี้เรามีผลิตภัณฑ์ทำน้ำหมักส่งออกด้วยนะคะ
จะมีบางร้านนะที่ว่า เก้า สี่
สี่นะครับ
วาง
<laughs>